คุณสุเมธคุณสุเมธสอบถามเข้ามาว่า
อาจารย์เจี๊ยบครับผมสุเมธนะครับ
ค่ะ
คือว่าเห็นตาลายก็เลย เขียนตัวเลขสลับนะครับแต่จริงๆของผมก็คือว่าลูกลูกค้านิติบุคคลนะครับเขาจ้างผมติดตั้งกล้องวงจรปิดมูลค่าหนึ่งแสนหกหมื่นบาทนะครับ แล้วก็จะเป็นค่าของจะอยู่ที่
แสนเท่า
จะอยู่ อยู่ที่แปดหมื่นครับแล้วก็ค่าติดตั้งอยู่ที่แปดหมื่น แต่คราวนี้ด้วยความที่ว่า มันเป็นการแบ่งจ่ายสองงวดนะครับ
อือหือ
ก็คืองวดแรกก็คือมัดจำห้าสิบเปอร์เซ็นต์และงวดที่สองก็คือติดตั้งแล้วเสร็จเครดิตสามสิบวันอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
อือหือ
ซึ่งคราวนี้ผมอยากสอบถามว่า ในการ ถ้าถ้าถ้าผมจะวางบิลอย่างเงี้ยกับลูกค้าครับผมจะวางบิล ต้องแบ่งเป็นสองประเภทไหมครับค่าสินค้า กับค่าแรงหรือจะมองเป็นหนึ่งงาน หนึ่งจ็อบไปเลยในการวางบิลนะครับในการตั้งเบิกลูกค้าครับ
อืมอันนี้เป็นรายได้เราถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าโอเครายรายได้เราค่าของนี่แสนหกถูกไหมฮะ
รวมป่ะ
total คือแสนหกครับ
อ๋อ total แสนหกเป็นค่าติดตั้ง
total ครับ
แปดหมื่นเป็นค่าของอีกแปดหมื่นถูกไหมคะอย่างละห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อโอเคค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะทีนี้ก็จะมีการอันนี้คือสัญญางานแล้วก็เราก็จะมีการเก็บเงินเนี่ยสองงวดถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
มัดจำ อ่ามัดจำห้าสิบเปอร์เซ็นต์งวดที่หนึ่งแล้วก็งวดที่สองอีกสามสิบวันก็จะจ่ายอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องครับ
ค่ะเคสนี้มีแวตด้วยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าโอเคค่ะทีนี้หักในที่จ่ายเนี่ยต้องต้องยังไงนะคะ ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็แปดหมื่นแปดหมื่นป่ะ
ครับ
แปดหมื่นแปดหมื่นค่ะอาจารย์ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขก่อนแวตค่ะ
อืมก็จะได้เงินเป็นงวดอย่างนี้
อือหือโอเคค่ะทีนี้หักนะที่จ่ายเนี่ยจะหักยังไงนะคะเพราะว่าไอ้แปดหมื่นงวดที่หนึ่งตรงนี้ก็คือทั้งค่าของและก็ค่าแรงแปดหมื่นในงวดที่สองก็คือทั้งค่าของและค่าแรงในมุมของสรรพากรนะคะเคสนี้ค่าสินค้าเป็นเป็นค่าอะไรคะขอโทษทีเพราะว่าต้องต้องเกี่ยวกับข้องกับค่าสินค้าด้วยค่ะและเป็นการจ้างในลักษณะของการติดตั้งงานเนี่ยเป็นต้องต้องรู้ตัว
กล้องอ่ะ
อ๋อกล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิด
ครับผมเป็นกล้องกล้องวงจรปิดแล้วก็สายสัญญาณอะไรเงี้ยครับในการติดตั้งอุปกรณ์ครับ
อืม
ก็เหมือนติด ของบ้านเราอ่ะ
อ๋อค่ะทีนี้ประเด็นที่ต้องคิดนะนะคะมันเป็นไปได้สองเคสเลยเคสที่หนึ่งหักภาษีหน้าที่จ่ายเฉพาะค่าติดตั้ง
อันเนี้ยนะ
ค่ะ
หักนะที่จ่าย แยกบิลเหรอ
ไม่ไม่ไม่สนใจว่าจะแยกบิลหรืออะไรนะคะคือคุณอาจจะแยกบรรทัดว่ามีค่ากล้องวงจรปิดเท่านี้แล้วก็มีค่าติดตั้งเท่านี้ก็ได้
อันนี้มันเป็นเรื่องของขายพร้อมติดตั้งใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์หักหน้าที่จ่ายจากยอดเฉพาะติดตั้งอย่างเดียวก็ได้นี่เคสที่หนึ่งเคสที่สองค่ะหักจากยอดรวมแสนหกเลย
เคสที่หนึ่ง เคสที่สองนี่คือ หักณที่จ่าย เคสที่สอง
อือฮึตอนนี้เราต้องมาวางแผนภาษีก่อนนะคะว่าเราควรจะเป็นเคสที่หนึ่งหรือเคสที่สองถ้ามองในมุมของคนรับเงินทุกคนค่ะอยากจะเป็นเคสที่หนึ่งหมดเลย
ใช่เพราะว่าหักจากยอดน้อย
ใช่ค่ะซึ่งอาจารย์ก็แนะนำให้เป็นเคสที่หนึ่งให้ไปวางแผนภาษีเอานะคะ